สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นเรื่องของการแสดงผลของเซ็นเซอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้เซ็นเซอร์นะคะ ในการออกแบบอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็คือวันนี้ก็คือจะทำอุปกรณ์แจ้งเตือนอัคคีภัยนะคะ หรือว่าอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟไหม้ก็ได้ค่ะ เราก็ไปที่ New Project เหมือนเดิมปึ๊บนะคะ เราก็ตั้งชื่อเลยนะคะว่าแจ้งเตือนอัคคีภัย อ่า เสร็จแล้วก็กด create อ่ะ วันนี้นะคะหลักการทำงานของมันเนี่ยนะคะ เราก็จะให้มันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่แขวนไว้อยู่ที่บ้านของเรานะคะ โดยที่สามารถเช็คค่าแสงในบ้านได้ แล้วก็เช็คค่าอุณหภูมิในบ้านได้ และในขณะเดียวกันนะคะ มันก็ยังทำหน้าที่นะคะ ในการเก็บข้อมูลนะคะ ว่าณเวลานี้ข้อมูลของมันเนี่ยนะคะ เอ่อ ของไฟในบ้านหรือว่า เอ่อ ข้อมูลของความร้อนนะคะ อุณหภูมิในบ้านเนี่ยนะคะ มีลักษณะเท่าใดนะคะ หรือว่าเป็นอุณหภูมิที่เสี่ยงต่ออันตรายหรือว่าไฟไหม้นะคะ ก็ให้เขาเนี่ยแจ้งเตือนเรานะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็ไปที่ Input นะคะ เราก็เอา button A มานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยก็คือให้เขานะคะ สามารถที่จะแสดงผลนะคะ เกี่ยวกับอุณหภูมิได้นะคะ เวลาที่เรามากดดูเช็คอุณหภูมิภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะทำเป็นลักษณะนี้ ไปที่ temperature อ่ะนะคะ แล้วก็หน่วงเวลานิดนึงสำหรับการแสดงผลนะคะ อ่าปุ๊บ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราแบบดู เอ๊ะ ในบ้านวันนี้อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่อะไรนะคะ เราก็มากดดูนะคะ แล้วก็ใส่ clear screen อันนี้คือปุ่ม A ของเรานะคะ ส่วนปุ่ม B นะคะ ก็จะให้เช็คค่าแสงในบ้านนะคะ วันนี้แสงมากแสงน้อยนะคะ แสงน้อยเราก็ไปเปิดหน้าต่าง เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช็คค่าแสง ก็อย่างที่บอกอะเนาะว่ามันมีสองปุ่ม หรือว่าเราจะดีไซน์นะคะ เป็นปุ่มอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าณวันนี้เราก็ทำเหมือนแบบอุปกรณ์ภายในบ้านนะคะ เช็คข้อมูลภายในบ้านเราก็เอาอันนี้ละกันนะคะ เป็นเช็คค่าแสงโอ๊ย ปึ๊บ โทษทีนะจ๊ะ อ่ะ ไป light level นะคะ ปึ๊บ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ forever นะคะ เราบอกแล้วว่า forever ก็คือทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือตลอดเวลาอะไรเนี่ยนะคะ เราก็เอามาใช้นะคะในการเก็บอุณหภูมินะคะ เรื่อยๆนะคะ ของ เอ่อ อากาศวันนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวเปรียบเทียบที่อยู่ใน logic ก็คือเอา if then นะคะมาใช้ร่วมด้วย ปึ๊บ อ่า นะคะ แล้วก็ เราจะใช้การเปรียบเทียบอุณหภูมินะคะ ขออนุญาตขยับตรงนี้นิดนึง ในส่วนนี้มันโอเคแล้วแหละนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า กดปุ่ม A นะคะ ก็จะแสดงอุณหภูมิ กดปุ่ม B ก็จะแสดงค่าความสว่างนะคะ ตรงนี้มันโอเคแล้วนะคะ เราก็ไม่ไปยุ่งกับมันนะคะ แต่เราก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนตัวนี้ก็คือ เวลาที่เราสั่งให้เขาทำงานนะคะ อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บค่าอุณหภูมิ แล้วก็ค่าแสงสว่างเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ if then มาช่วยนะคะ ก็คือเป็นเงื่อนไข นะคะ ทีนี้เงื่อนไขในที่นี้นะคะ เราก็จะมาทำตรงนี้ค่ะ ตรง logic นะคะ เราก็จะใช้ ตรงนะคะ บล็อก ตรงนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นบล็อก หกเหลี่ยมนะคะ เป็นทรงแคปซูล แต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมๆนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบค่ากันนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ เอ่อ เราวัดอุณหภูมิ ค่าของมันก็จะอาจจะต้องเป็นมากกว่าน้อยกว่านะคะ เพราะว่าอย่างการเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยนะคะ อุณหภูมิมันจะต้องสูงมากกว่าปกติ ใช่ไหมคะ เราก็ไปเอาเซนเซอร์ temperature sensor นะคะ มาใส่ ปึ๊บ อ่า temperature sensor นะคะ ถ้าอุณหภูมิที่เก็บได้นะคะ วันนี้นะคะ มันมากกว่าหรือเท่ากับ เท่าไหร่ดี สี่สิบ นะคะ สมมติว่าอากาศบ้านเราร้อน สูงสุดนะคะ สี่สิบ สี่สิบ เนาะ เราก็ใส่ สี่สิบ ไป นะคะ หรือใครจะตั้งมากกว่านี้ก็ได้นะคะ คือ เราก็ใส่ไว้ที่ สี่สิบ แล้วกันเนาะ อ่ะ นะคะ ถ้าวันนี้มันร้อนเกิน สี่สิบ อะ แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติแน่ๆเลย เพราะปกติมันร้อนอยู่ที่ สามสิบ กลางๆ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ตั้งไว้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปใส่ ในช่องนี้ ปึ๊บ นะคะ ทดลองนะคะ เซนเซอร์ทีละตัวก่อนนะคะ ว่าเราทำบล็อกแบบนี้มันโอเคไหมนะคะ คือเวลาครูเขียนโปรแกรมอะครูจะค่อยๆทดลองทีละส่วนก่อน ก็คือจะไม่ใส่ซะทีเดียวนะคะ ถ้าใส่ทีเดียวปุ๊บเราไม่รู้หรอกว่าบางทีเราพลาดตรงไหน เราก็ค่อยๆทำอ่ะอันนี้ถ้าเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ แสดงว่าอ่ะอันนี้ถูกต้อง เราก็ไปส่วนอื่นต่อได้นะคะ เราก็ไปใช้ในส่วนที่เป็น เบสิก นะคะ ถ้าอุณหภูมินะคะมากกว่า สี่สิบ แล้วก็แจ้งเตือนค่ะ อ่ะ เราก็เอาไอคอนมาใส่ตรงนี้ ขอโทษทีนะคะ เอาไอคอนมาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็ให้มีการหน่วงเวลานิดนึง อ่า จากนั้นนะคะ เราก็ให้แสดงเป็นหัวใจ อ่ะ หัวใจอันเล็ก แล้วก็หัวใจอันใหญ่ก็ได้นะคะ เหมือนตื่นเต้นนิดนึง เนี่ย ไฟ ไฟไหม้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตื่นเต้นนิดนึง ก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแหละ แหม ไฟไหม้ อ่ะ นะคะ ตื่นเต้นตกใจ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้มาใส่ จริงๆเราก็ duplicate ก็ได้นะคะ พอดีวันนี้ผู้ใช้เมาส์ปากกานะคะครูก็แบบถนัดถนัดลากลากง่ายๆกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ลองดูการแสดงผล อ่า โดยการเลื่อนหลอดวัดอุณหภูมินะคะ ให้มันมากกว่า สี่สิบ ถ้าตอนนี้ สามสิบเอ็ด เนี่ยไม่เป็นไร อ่ะ ถ้าวันนี้อากาศร้อนมาก สามสิบแปด ไม่เป็นไร สามสิบเก้า ทะลุไป สี่สิบ สี่สิบสอง ปุ๊บ แสดงผลแน่ๆค่ะ เขาก็จะแจ้งเตือนเราเป็นหัวใจกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ แต่การแจ้งเตือนแบบนี้ค่ะ ถ้าในลักษณะที่เราไม่ได้อยู่หน้าเทอร์โมมิเตอร์ที่ที่เราแบบจำลองแปะไว้ที่บ้านเราหรืออุปกรณ์ตัวเนี้ยนะคะ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันไฟไหม้นะคะ นอกจากเราจะได้กลิ่นควันหรือความร้อนหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นสัญญาณอันตรายนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ การแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เสียงดนตรีนะคะ เข้ามาช่วยด้วยในส่วนหนึ่งก็คือไปที่ Music นะคะ แล้วก็ไปเลือกเอาตรงนี้นะคะ มันจะมี Melody Advanced ในส่วน Music อ่ะ ก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนแบบเสียงสำเร็จรูปมาให้เรานะคะ เราก็ Start Melody นะคะ เอานี้มาใส่ ปึ้ง แล้วเราก็สามารถเลือกเพลงได้ เพลงในที่นี้ก็เลือกให้มันตื่นเต้นนิดนึงนะคะสำหรับการแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันตื่นเต้นเกินไปแล้วบ้านเรามีผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เขาตกใจหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยเนาะ ก็คือเวลาเขียนโปรแกรมอะไรอ่ะ เราต้องนึกถึงผู้ใช้เป็นหลักนะคะ เราก็นึกถึงตัวอุปกรณ์ คือ คือเราดูบริบทหลายๆอย่างนะคะ เวลาเราออกแบบโปรแกรม หรือว่าออกแบบอะไรก็ตามแต่นะคะ เราจะนึกถึงผู้ใช้นะคะ เป็นหลัก ทีนี้ครูก็เอาตรงนี้ละกัน jump down นะคะ ส่วนของ repeating นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะให้เล่นตลอดเวลา เล่นเป็น background อะไรเพลง background อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ครูก็เลือกครั้งเดียวก่อนเนาะ ตอนนี้เราทดลองนะคะ เราก็ลากตรงนี้นะคะ ตรงหลอดโปรแกรมให้มันสูงขึ้นไปอีก สี่สิบ อ่ะ อ่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ อ่ะนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราเอาออกก่อน เดี๋ยวเขาจะร้องดัง หรือว่าจะใส่เหมือนเดิมก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ ไปดูนะคะ ในส่วนนี้พอโปรแกรมเขาทำงานครบลูปแล้วนะคะ เราก็จะให้เขามีการรีเซ็ตค่านิดนึงนะคะ เราก็ตรงนี้นะ duplicate เอามาใส่ด้านล่างโอ้ยใส่ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็เอา clear screen มาใส่ปุ๊บ แสดงว่าเนี้ยทำงานถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะไปส่วนอื่นนะคะ ส่วนอื่นในที่นี้หมายถึงนะคะ เราก็จะให้วัดค่าแสง เพราะว่าใดๆก็ตามแต่นะคะ เมื่อเกิดอัคคีภัย ไฟหรือว่าแสงสว่างเนี่ยมันก็จะสว่างมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะให้วัดค่าแสงด้วยนะคะ แล้วเราจะไปใส่ตรงไหนในเมื่อตรงนี้นะคะ มันก็ก็มีแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ครูก็จะดึงตรงนี้ออกมาก่อนปุ๊บ นักเรียนก็กลับไปดูตรงนี้นะ ตรง logic อ่า ในตรง logic นะคะ มันก็จะมีก่อนนะ น้องร้องทำไม ปุ๊บ อ่ะ ออกมาก่อน เราก็ไปดูตรง logic นะคะ ในส่วนของ logic นะคะ มันก็จะมีส่วนที่เป็น boolean นะคะ boolean เนี่ยก็คือการแสดงผลที่ใช้ลักษณะของการเปรียบเทียบทางตรรกศาสตร์นะคะ ก็คือเราก็จะใช้เวลาที่เราจะเปรียบเทียบนะคะ เราก็จะใช้ในส่วนนี้นะคะ ที่มันเป็นจริงจริงเท่ากับจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น and นะคะ ถ้าเป็น or ก็คือเป็นลักษณะของแบบเลือกทำนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้เกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย มันก็ต้องเกิดทั้งอุณหภูมิแล้วก็แสงสว่างนะคะ ครูก็จะใช้ and นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เช่น อุณหภูมิสูง แต่ว่าแสงไม่สว่าง ครูก็ว่ามันแปลกๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ or นะคะ แล้วก็เราบอกว่าถ้าอุณหภูมิสูงก็ให้แจ้งเตือน แต่ว่าแสงไม่สว่างไม่ต้องแจ้งเตือนก็ได้ หรือแสงสว่างมากแต่อุณหภูมิไม่สูงก็ให้แจ้งเตือนเนี่ย ซึ่งซึ่งมันเป็นเป็นสิ่งที่ว่ามันมันมันก็ยังแปลกๆอยู่นะคะ เราก็ใช้ and แล้วกันนะคะ ก็ลาก and มาปุ๊บนะคะ เอามาใส่ไว้ตรงไหน ใส่ไว้ตรงนี้ อ่า เราก็จะมีการเอ่อเพิ่มช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปเราก็ขออนุญาต duplicate ไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ อ่ะก็ไปใส่ช่องแรกเป็น temperature นะคะ ช่องที่สองนะคะ เราก็ temperature ออกปุ๊บ เอาไปวางไว้ข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ไปที่ input นะคะ light level ออกมา เอา light level ออกมาปุ๊บ มาใส่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ครูก็จะสมมติแล้วกันนะคะ ว่าค่าความสว่างเนี่ยนะคะ ถ้ามันสว่างถึง สองร้อย นะคะ สองร้อย อ่ะ สองร้อย นะคะ คือก็จะกำหนดไว้ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ถ้ามันสว่างนะคะ มากกว่า สองร้อย นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย เนี่ย ก็ให้มันเป็น ลักษณะการเกิดที่แบบพิเศษก็คือมันต้องไฟไหม้แน่ๆนะคะ สมมติสมมตินะ เออ เราก็มาดูตรงนี้ ถ้า อุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ และ แสงสว่างมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย นะคะ อุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ แสงมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย ก็ให้ เกิดการแจ้งเตือนของอุปกรณ์นะคะ เราก็เอาเสียงเข้าไปใส่เหมือนเดิม ปึ๊บ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ อ่ะ สองร้อย อ่ะ เนี่ย สมมติอะครูปรับเนี่ย แสงเนี่ยนะคะ สองร้อยห้าสิบห้า มันยังไม่แจ้งเตือนเลย เพราะว่าอะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่เวลาที่ไฟจะไหม้อะนะคะ ไฟ เกิดอัคคีภัยอะ คืออุณหภูมิมันต้องร้อนด้วยนะคะ คือแสงสว่างเนี่ยมันอาจจะแบบว่าวันนี้เราอาจจะเปลี่ยนจากหลอดนีออนเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มันอาจจะสว่างปกติอะไรเงี้ย แต่ว่าอุณหภูมิเราอะก็ยังอยู่ในปกติอยู่ นะคะ เราก็เลยคิดว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่ไม่แจ้งเตือนหรอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้แสงมันสว่างแบบผิดปกติ ซึ่งไม่ใช่แสงที่เราเปลี่ยนจากแสงนีออนเป็นแสง แอล อี ดี เงี้ยนะคะ ของไฟในบ้านของเราที่แบบสว่างสุดขั้วเลย แล้วก็ มีอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ย แสดงว่ามันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แน่ๆ ก็ให้มันแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค โปรแกรมทำงานโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวครูลอง ย่อหน้าจอนิดนึง อ่ะ นี่ก็จะเป็นโค้ดของเรานะคะ ที่เราเขียนกันในวันนี้ เก็บก่อน เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าดัดแปลงได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe คุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ